ช่อง 7 HD บริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชน บริษัทสารดีจำกัด เสนอ รายการเรื่องจริง Night Life นำเสนอโดยน้ำดื่ม Regency เครื่องปรับอากาศ Carrier Copper 11 ขอต้อนรับผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ Variety ก่อนนอนกับรายการเรื่องจริง Night Life ครับ ซึ่งเราจะพบกันเป็นประจำทุกคืนวันเสาร์แบบนี้ 4 ทุ่มครึ่งทางช่อง 7 HD นะครับ และคืนนี้นอกจากเราจะมีแขกรับเชิญที่สวยเก่งและมากความสามารถสุดๆแล้วเนี่ยในช่วงท้ายของรายการครับ น้องบอมได้ชวนน้องบูมกิดก้อง ไปชงกาแฟ ลองเป็นบาริสต้าฝึกหัดกัน 1 วันอีกด้วย เพราะฉะนั้นห้ามลุกไปไหนเลยเลยครับ แต่ตอนนี้สาวสวยคนเก่งคนนี้พร้อมแล้วนะครับ ที่จะมาแจกรอยยิ้มให้กับทุกคน ขอต้อนรับน้องอรพัศชนันท์ เจียจิรโชติ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห เชิญ CEO ออนตรงนี้เลยนะครับ
โอ้ยเขินเลยค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
เรียกได้ไหมเรียก CEO ออนได้ไหม
เรียกออนปกติก็ได้ค่ะ
เพราะว่าเด็กในสังกัดคุณน่ะเพิ่งจะมาเยี่ยมรายการเรื่องจริงไลฟ์ของเราเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา
เนย
ตกลงเขาเป็นเพื่อนหรือเขาเป็นลูกจ้าง
เป็นเพื่อนค่ะเป็นเพื่อน <laughs> เป็นเพื่อนค่ะเขาเรียกว่าผู้ร่วมก่อตั้งดีกว่า
เอาอย่างนี้เดี๋ยวขอเรียนเชิญท่าน
ไปด้วยกัน
CEO นะวันนี้มาเล่าประวัติของบริษัทให้ฟังหน่อยที่นู้นได้เลยครับ
โอ้โหประวัติเลยเหรอคะ
ใช่ครับไปครับ ออนพี่นั่งอยู่นี้
คะ
คุยกับพี่สิ
หน้าหนูสวยมุมซ้ายอะค่ะพี่พีเค
เอาอย่างนี้ใช่ไหม อ้าวได้
<laughs>
คือคุณผู้ชมครับ
หลอกเล่นค่ะหลอกเล่น
ก่อนหันมานี่ คือต้องบอกผู้ชมก่อนนะครับว่าก่อนนั้นเนี่ยน้องเนยมาคุยที่รายการของเราเขาบอกว่าหลังจากจบการศึกษาจาก
ค่ะ
BNK48 เนี่ยก็มาอยู่ภายใต้การดูแลของค่าย Unique
อย่า
Entertainment ซึ่งเจ้าของค่ายท่าน CEO นั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ท่าน CEO ครับ
โอ้ย <laughs> ต้องแบบคำแบบนี้เลยนะคะ
เอาอย่างนี้นอกจากจะเป็น CEO เป็นศิลปินในค่ายแล้วเนี่ย ยังเป็นอะไรอีก
เป็นแม่บ้านค่ะ เป็น
อธิบายแม่บ้าน
<laughs> เป็น graphic design เป็นครีเอทีฟ
ด้วย
<laughs> หลอกเล่นหลอกเล่น
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง Unique มีคนทำงานกี่คน
<laughs> คือเนื่องจากว่ามันเพิ่งเริ่มต้นใช่ไหมตอนนี้ก็ยังไม่ได้แบบยิ่งใหญ่แต่ตอนนี้ก็คือค่อยๆมี head ในแต่ละด้านแต่ละด้านมาแล้วเลยค่ะหนูเมื่อกี้ล้อเล่นนะคะแต่ว่าช่วงแรกๆก็คือพวกแบบกราฟิกอะไรเงี้ยก็คือทำเองอย่างบางทีก็เป็นพี่ MD ทำบางทีหนูก็ทำแบบ schedule ช่วงแรกที่มันเหมือนแบบเราจ้าง artwork ไม่ทันนะคะเหมือนงานมันเพิ่ง confirm มาวันนี้แล้วประมาณมะรืนนี้ต้องทำแล้วอะไรเงี้ยใช่แล้วก็มันมีจับจุดหลายอย่างหนูก็เลยลองทำแบบ
เข้าใจ
schedule ตัวเองดู
เขาเรียกว่าช่วยกันได้ก็ช่วยกันไป
ใช่ก็คือเหมือนแบบค่อยกันทำตืดๆๆก็สนุกดีค่ะหนูก็เพิ่งค้นพบว่าเอ๊ะหรือจริงๆแล้วเราแบบไปเรียนกราฟิกดีวะหรือว่าจริงๆแล้วก็ทำได้นี่หว่า
ก็ควรนะ ให้มันเก่งมากยิ่งขึ้น
น่าสนใจ
ศิลปินในค่ายก็คือเพื่อนเรา
ค่ะ
ตอนนี้ในค่ายยูนิคมีศิลปินกี่คน
ตอนนี้รวมถึงรวมออนด้วยก็เป็น4คนค่ะ
มี4คน
ก็คือออนแล้วก็ออนแล้วก็ออนแล้วก็ออนค่ะพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าของค่าย CEO ก็เป็นศิลปินด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะสวมหมวกอยู่2ใบ
<laughs> เอาจริงตอนนี้มีศิลปินกี่คน
<laughs> ก็มีออนมีเนยมีตะวันมีก่อนค่ะ
ก็คือเพื่อนๆจาก BNK ทั้งนั้นเลย
ใช่ค่ะ
แสดงว่าเราตั้งใจมาพักหนึ่งแล้วตั้งแต่ก่อนออกจากจบการศึกษากันแล้วกัน จาก BNK ใช่ไหมว่าออกมาแล้วจะตั้งบริษัท
จริงๆคือหนูตั้งบริษัทเพื่อตัวเองค่ะในตอนแรกอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราอยากทำอะไรเพื่อตัวเองบ้างอะไรเงี้ยอยากแบบดูแลแค่ตัวคนเดียว
อืม อืม
แต่สักพักก็เหมือนพอเพื่อนเริ่มรู้ก็เหมือนคือเราก็มีการคุยกันอยู่แล้วว่าแบบคุณจะไปเวไหนจะทำอะไรออกมาจะทำอะไรจะไปอยู่กับใครจะ
อืม
ยังไงมีแผนอนาคตไหมเนี่ยเพราะว่าช่วงที่แบบมันเป็นช่วงครึ่งปีหลังอะค่ะมันจะเป็นช่วงแบบหัวเรียวหัวต่อที่ค่ายก็จะมาคุยกับเราแล้วว่าจะเวไหน
พูดถึงยูนิคหน่อย 4 CEO แล้วก็ 4 ศิลปินด้วย
ค่ะ
ต่างคน character ต่างกันยังไง
เอาจริง character ต่างจริงๆ character ต่างกันมาตั้งแต่ในวงเลยค่ะอย่างของหนูจะดูเป็นแบบ
พี่ขอทายอย่างหนูอ่ะเป็นเหมือนคาวบอยขี่ม้า
ยังไงคะ
เพราะเธอใส่ชุดมาเหมือนคาวบอยขี่ม้ามากวันนี้
มีนาเมื่อกี้คือแซวหนูใช่ไหมมาขี่ม้าเอาม้าจอดตรงไหน
พี่ถามว่าม้าจอดไว้ไหนหน้ากันตนาหรือเปล่า <laughs> เอาจริง
ม้าจอดไว้ไหน อ่ะถูกต้องค่ะ เดี๋ยวรถฟักทองรับแล้ว
character เราเป็นไง
character หนูเอาจริงคือคนภายนอกอะชอบมองว่าหนูแบบมั่นใจแบบสวย fierce ดูเป็นแบบแสดงดูเจนจัดวงการแต่ความจริงแบบถ้าคนใกล้ตัวหรือคนส่วนตัวรู้ว่าก็จะรู้ว่าหนูเป็นแบบสาวก๊กอะไรเงี้ยแบบแต่ความจริงหนูจะไม่ค่อยยอมรับตรงนี้เท่าไหร่หนูจะแบบ
อืม อืม อืม
ไม่หนูว่าหนูแบบ สวยอะไรเงี้ยแต่คือคนจะชอบแบบ
อืม อธิบายคำว่าสาวโกะสิ
สาวโก๊แบบอย่างล่าสุดคือหนูไปถ่าย vlog กับช่องพี่เฉียงอะค่ะเฉียงไปอยู่ไหนมาก็คือหนูก็แบบก็คือแต่งตัวเป็นอินเดียคือกินเนี่ย
อืม
street food อยากพายเรือคลองโอ่งอ่างปรากฏก็คือหนูทำมือถือตกอะไรเงี้ยตกคลอง
อืม ตกคลอง
จริง
เราได้คืนไหม
ได้คืน
อ๋อเหรอ
เพราะว่ามันแบบมันไม่ได้ ต้องขอบคุณพี่ๆอาสามาเลยคือเขาไปแบบลงไปงมมาให้อะไรเงี้ยค่ะก็ต้อง
อืม
คือมันดีที่มันไม่ลึกมากมันแค่เท่าคอแล้วก็เอาไม้พายจิ้มว่ามันอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ย
อ๋อเหรอ
ใช่คือ หนูจะมีอะไรแบบจังหวะแบบพิสดารอะไรประมาณนี้เยอะอะไรเงี้ย
อืม อ่ะถ้าไม่พูดถึงความโกะศิลปินที่ชื่อว่าออนเนี่ย น่าจับตามองเพราะอะไร
เอาจริงมันเป็นคำถามที่ยากมากเลยค่ะถามว่าน่าจับตามองไหมหนูคิดว่าคนอื่นน่าจะคาดหวังกับตัวหนูสูงเหมือนกัน
อืม
มากกว่าที่ตัวหนูคาดหวังกับตัวเองซะอีกอะไรเงี้ยค่ะก็คือเหมือนคือในวงหนูอาจจะทำหลายบทบาทอะค่ะแบบเป็นศิลปินด้วยมีแบบเป็นแสดงมีเขียนหนังสือมีออกคอลเลคชันเสื้อผ้าของตัวเองอะไรเงี้ยคนมันก็เลยคิดว่าแบบมันน่าจะไปรอดอะไรแบบ connection เยอะแต่ความจริงคือหนูแค่เป็นคน
อืม อืม อืม
friendly อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แบบอาจจะเป็นคนโชคดีคนหนึ่งที่รู้สึกว่าคนรอบตัวหนูอ่ะค่อนข้างแบบส่งเสริมหนูด้วยอะไรเงี้ย
อืม
ใช่
แล้วคนอื่นอีก3คนล่ะ
คนอีก3คนเอาจริงแต่ละคนเก่งมากคือ ตอนนี้เพื่อนหนูมันเหมือนเป็นนักรบอะค่ะที่พร้อมออกรบแล้ว ก็คือเราอยู่BNK มา6 ปีอะมันเหมือนหล่อหลอมอะไรบางอย่างที่มันแบบเป็นสิ่งที่
อืม
ถ้าคนไม่ได้มาสัมผัสตรงนี้เขาจะไม่รู้เลยว่าเราเจออะไรมาบ้าง ทั้งร่างกายและจิตใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหนื่อยไหมปกติเราอยู่หน้าบ้านเราโชว์ความสามารถเราตลอด 6-7 ปี
แบบ แค่ซ้อมแล้วก็มาตื้อๆด้านหน้า
ใช่ใช่แต่ตอนเนี้ยเราดูเรื่องหน้าบ้านด้วยเรามาดูแลหลังบ้านด้วยเหนื่อยไหม ดังๆให้ทางบ้านได้ยินเลย
เหนื่อยมากค่ะ
เหรอเหนื่อยยังไงครับ
<laughs> เหนื่อยมากคือเหนื่อยมากคือเราเอาจริง ๆ หนูไม่ เอาจริงหนูโง่คณิต แต่หนูก็ต้องมานั่งดูบัญชี ว่าแบบตืดๆคือถึงแม้เรามีทีมงานที่ดูอยู่แล้ว แต่ความจริงก็คือ
อืม
เราก็ต้องมานั่งรู้เรื่อง VAT รู้เรื่องแบบสมมติค่าตัวมี rate card มีแบบเราจะคำนวณยังไงดีที่หนักน่าจะทีมงานมากกว่าหนู
อืมอืม
แต่พอ เราได้ไปสัมผัสแล้วก็ปวดหัวแทนเขาอะค่ะว่าแบบโหอันนี้ยากว่ะอย่างบางงาน คือเราไม่สามารถคิดว่าแบบเป็น rate card แบบตรงตัวได้อะคือมันก็จะมีแค่Maintain ตรงกลางไว้ระดับหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าลูกค้า
อืม
add on add on อยากได้นี่เพิ่มอยากได้นี่เพิ่มมันก็ต้องเพิ่ม แต่ก็ต้องดูว่าแบบอันไหนมันแบบสมเหตุผล reasonable แล้วก็เด็กอยากทำไหมแค่นั้น
เราเป็นคนทำบัญชีด้วย
หนูไม่ได้ทำบัญชีอะแต่ว่ามีส่วนได้รับรู้อะไรเงี้ยเพราะว่าเราจะได้รู้ตัวเลขทั้งหมดแบบเขาเรียกว่า
แล้ว
tracker อะค่ะเหมือนแบบทางเพื่อเป็นการ
อืม
clearly ว่าค่ายหักไปเท่าไหร่นี้หักยังไงบ้างเราได้เท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะเป็นการให้แบบ
อืมเข้าใจ
โปร่งใสได้มากที่สุด
เวลาเจอปัญหาเวลาท้อรับมือยังไง
ร้องไห้ค่ะ
เหรอ
จริงร้องไห้คือมันเราไม่สามารถทำอะไรได้ค่ะมันร้องไห้เหอะเป็นการระบาย อย่างเมื่อคืนหนูก็เพิ่งร้องไห้มา
เมื่อวานร้องไห้เรื่องอะไร
รู้สึกเครียดเฉยๆแบบแช่อ่างเลยก็แบบฉันทำอะไรอยู่ <laughs> ดูดำ <laughs> อย่าเพิ่งขำสิ เรื่องจริงแม่จริงแบบนั่งร้องไห้
อืม
นั่งแช่ไปก็ร้องไห้ แล้วก็เหมือนแบบนั่งคุยกับผู้จัดการไปร้องไห้เนี่ยน้ำตาคลออีกแล้ว
อืม อืม แล้วพอร้องไห้เสร็จแล้วดีขึ้นไหม
ดีนะคะเหมือนนั่งคุยอะไรเงี้ยเหมือนหนูก็รู้สึกว่าเอาจริงหนูก็รู้สึกอุ้ยหนูจะร้องไห้จริง
เออทำไมอ่ะ
หนูรู้สึกว่าหนูไม่ได้เก่งเหมือนคนอื่นอะไรเงี้ย
อ๋อเก่งไม่เก่งไม่มีบริษัท
ว้าเราร้องไห้จริงช่วยด้วย
ครับนอกจากจะ sensitive และขี้โวยวายด้วยนะครับผมเอาอย่างนี้วันนี้มีเซอร์ไพรส์มาฝาก
จริงเหรอคะ
มีคนอยากส่งพลังและกำลังใจให้กับออนด้วยรู้ว่าเหนื่อยไปดูกันครับ
ก็สิ่งที่อยากจะบอกออนนะคะ
ว้า
ก็อยากจะบอกเพื่อนว่าขอบคุณมากๆเลยในความสัมพันธ์ของความเป็นเพื่อนของเราเนาะขอบคุณที่ยอมรับในตัวตนในแต่ละมุมของกันและกันแล้วก็เข้าใจกันมาเสมอ
คุยร้องจริง
อย่างในเส้นทางเส้นใหม่นี้ก็ยังมีอีกหลายๆอย่างมากที่มันยังใหม่มากสำหรับพวกเราเนาะก็ค่อยๆเรียนรู้แล้วก็ค่อยๆเดินไปพร้อมๆกันก็อยากจะบอกเพื่อนว่าเพื่อนจะมีเพื่อนคนนี้เป็นกำลังใจให้เพื่อนในทุกๆเส้นทางแล้วก็ทุกๆบทบาทหน้าที่ของเพื่อนเลยสู้ๆ
แม่
จริง <laughs> ก็ จริงๆ ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกัน แต่อยากจะบอกว่ารู้สึกว่าเราสองคนก็ อยู่ด้วยกันมานานแล้วมีอะไรเราก็พูดกันมีอะไรเราก็เล่าให้ฟังกันหนูรู้สึกว่าพี่ก็เหมือนเป็นพี่สาวคนหนึ่งของหนูแบบจริงๆเพราะว่าหนูก็ไม่ได้มีพี่สาวจริงๆในชีวิตมาก่อนพี่ก็เป็นคนหนึ่งที่คอยให้คำปรึกษาหนูหรือว่าเราปรึกษากันและกันก็อยากจะขอบคุณพี่ออนที่ เป็นพี่สาวที่น่ารักของหนูมาโดยตลอดนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่พี่ออน ชวนหนูมาร่วมผจญภัย กับเส้นทางใหม่ของพวกเรา ก็อยากจะขอบคุณพี่ออนมากๆ แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้พี่ออนตลอด จริงๆมีหลายเรื่องที่แบบว่า มันเข้ามาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ อยากจะให้แบบว่า เราจะสู้ไปด้วยกันนะพี่ออน สู้ๆสู้ๆสู้ๆอย่าท้อ หนูจะกอดพี่ออนไว้แน่นๆมากๆเลย รักพี่ออนเสมอค่ะ
ฮัลโหล สวัสดีจ้าคุณออนเซอร์ไพรส์ไหมไม่แน่ใจเนาะ
เซอร์ไพรส์มาก
ก็ถือโอกาสนี้มาเป็นการพูดให้กำลังใจเพื่อนละกันนะคะ ว่าตอนนี้เราก็เติบโตขึ้นมาแล้วเนาะในวัย 26 ปีนี้แล้วเธอก็บอกว่าได้เปิดบริษัทเป็นของตัวเองด้วย แล้วก็จะต้องเหนื่อยมากขึ้น 2 เท่า 3 เท่าแน่นอน เพราะว่านอกจากต้องทำงานเบื้องหน้าแล้วยังต้องแบบว่ามาทำงานเบื้องหลังในบริษัทด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ เป็นความท้าทายใหม่ๆ ที่แบบว่าต้องเรียนรู้แล้วก็ฟันฝ่า ผ่านอุปสรรคผ่านปัญหาใดๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็เชื่อว่ายังไงเพื่อนอะทำได้แล้วก็ทำมันออกมาได้ดีแน่นอนนะคะ ก็จะเป็นกำลังใจให้เพื่อนอยู่ตรงนี้เสมอ จริงๆเราสองคนก็คุยกันบ่อยเนาะแล้วก็คุยกันหลายๆเรื่องอะไรเงี้ยก็ยังอยากจะบอกเพื่อนเหมือนเดิมว่า
อืม
ก็จะเป็นแรง support อีกหนึ่งแรงให้เพื่อนอยู่ตรงนี้เหมือนเดิม แล้วก็มีอะไรก็ทักหาก็คุยกันแล้วก็ปรึกษากันได้ตลอดเลยนะจ๊ะ สู้ๆค่ะ
เป็นไง
โอ้ยเซอร์ไพรส์
ได้ฟังแล้วเป็นไง
คือถามว่ามีความสุขไหมก็มีกดดันมากไหมก็มีค่ะพี่เคคือเหมือนต้องขอบคุณเพื่อนจริงๆคือเนื่องจากว่ามันอย่างที่บอกอะค่ะมันเพิ่งเริ่มต้นอะไรอย่างเงี้ยโอ้มันไม่รู้เรื่องหรอกอะนั่นแหละคือเราเจอแรงกดดันเยอะทั้งแบบ แฟนคลับเราเองแฟนคลับของเพื่อนๆแล้วก็แบบ
อืม
คนนอกที่มองมาอะไรเงี้ยคือสำหรับหนูแค่รู้สึกว่าแบบ สำหรับคนอื่นจะว่ายังไงไม่เป็นไรแต่ว่า ใจหนูใจเพื่อนใจคนใจคนทีมงานอะไรเงี้ยคือถ้ามันแบบยังอยู่ด้วยกันอยู่อย่าง
อืม
harmony ก็ยังแบบอันเนี้ยคือเป็นสิ่งที่ ที่หนูก็ยังมีแรงใจที่จะทำต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่จริงๆแล้วสุดท้ายนะกำลังใจเนี่ยสำคัญที่สุดเลย
ใช่คือแบบต้องขอบคุณเพื่อนทุกครั้งที่เหมือนแบบเพื่อนมันก็ไม่สามารถออกมา take action อะไรได้สมมติคืออย่างที่มีดราม่าบาบาบาเนี่ยคือถ้าเพื่อนออกมาปุ๊บเขาก็จะโจมตีว่าแบบปกป้องบริษัทเพราะเป็นเพื่อนเพราะเป็นแบบ
อืม
คือตอนหนูเป็นความกดดันที่ว่าแบบเป็นความรู้สึกที่ว่าเหมือนหนูอาจจะพาเพื่อนมาผิดทางหรือว่าแบบ
อืมเข้าใจแล้ว
เออคือมันเป็นความรู้
มีความห่วงตรงนี้
ใช่คือหนูก็รู้สึกว่าแบบหรือเพื่อนไม่อยู่กับเราแล้วมันจะดีกว่าวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กลัวจะ พามาลงเรือล่ม
ใช่ เออก็เลยแบบขอบคุณเพื่อนที่แบบ ตัดสินใจที่แบบมาอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยคือแต่สำหรับหนูหนูรู้สึกว่าถ้า you มี way ที่แบบมันโอเคกว่าหรือว่าที่มันเหมาะกับ you มากกว่าก็ไปได้เลยคือใช่คือเราก็รู้สึกว่าแบบเราผ่านด้วยกันมาเยอะมากตั้งแต่ปีแรกที่เราอยู่ด้วยกันแล้วเราผ่านมา6
อืม เอานะ อืม
ปีเรารู้ว่าปัญหามันเกิดอะไรขึ้นเราสิ่งที่เราทำได้ในวงการนี้คืออะไรอะไรเงี้ยค่ะก็หนูก็ไม่อยากให้เพื่อนได้ มานั่งเครียดหรือว่ามาเจอตรงนี้อะไรเงี้ย
เอานะมุ่งมั่นทำได้เพื่อนให้กำลังใจเยอะขนาดนี้ขอเป็นตัวแทนของทีมงานเรื่องจริงในไลฟ์ส่งกำลังใจต่อให้ด้วยกันแล้วกันขอให้ทำให้ได้กันแล้วกันอ่ะ หายใจลึกๆมันเป็นรายการแห่งความสุข มันไม่ใช่รายการพี่มานั่งโอ๋น้อง รายการแห่งความสุขอ่ะตอบพี่ต่อแล้วกัน
ได้อะ
เขาถามว่าจริงไหมที่ตอนนี้ต่อให้เรามีวันว่างๆเนี่ยออกไปนัดเจอคนนู้นคนนี้ก็ยังเกี่ยวกับเรื่องงานอยู่ดี
โอ้จริงค่ะ <laughs> คือจริงคืออย่างแบบที่เห็นหนูดูออกไปเยอะมากๆได้เจอคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ยคืออย่างบางงานก็เหมือนแบบไปร่วมงานเปิดตัวแบบ
ยังไงอ่ะ
เป็นการร่วมมือของบริษัทนี้บริษัทนี้อะไรเงี้ยเราก็ได้ connection เพิ่มอย่างเพื่อนหนูคือเนื่องจากว่าเพื่อนข้างนอกหนูต้องขอบคุณเหมือนกันพี่เพื่อนมันก็พาไป
อืม
feel เหมือนอายุน้อยร้อยล้านมันมีแบบ
อืม
อายุ20เปิดบริษัทเองหรือคนนี้ทำเกี่ยวกับด้านนี้แล้วมันก็รู้ว่าหนูเพิ่งเปิดค่ายก็เลยคิดว่าแบบ
อืม
แบบมางานนี้ไหมจะได้แบบเผื่อได้ connection ไปอะไรเงี้ยมันไม่ได้ของเราอาจจะไม่ค่อยได้แต่คิดว่าของเธอได้มากกว่า
อืม
ก็เลยไปนู่นมานี่เจอคนนู้นคนนี้อย่างไปคุยงานว่าเราสามารถที่แบบ collab อะไรกันได้บ้างไหมคะหนูยังมีแบบ หนูมีเพื่อนอีกนะคะมีสามคนที่มาทำนี่ทำนี่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่น่าเชื่อนะครับว่าเบื้องหลังรอยยิ้มเห็นความสดใสแบบนี้นะเธอผ่านอะไรมาเยอะมาก ชีวิตจริงครับเหมือนกับเราทุกคนน่ะไม่ได้มีแต่ความสุขแล้วก็ไม่มีอะไรที่มันสมบูรณ์แบบไปทุกอย่างนะความไม่สมบูรณ์แบบไม่ได้แปลว่าแย่หรือไม่ดีไปซะหมดเมื่อเราผ่านมันมาได้แล้วแล้วมองหันหลังกลับไปเนี่ยเราได้อะไรจากสิ่งนั้นไม่มากก็น้อยแหละครับ
BNK ก็เหมือนเราโดนเร่งปุ๋ยให้เราโตกว่าคนอื่นในช่วงวัยเดียวกันแต่พอตอนเนี้ยเหมือนแบบเราต้องสู้อะ
เรื่องจริง Night Life